สวัสดีครับ ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวโต๊ะกลมนะครับ โต๊ะกลม 2 ตัวนะครับ ไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับผม <coughs> ตัวนี้นะครับความกว้าง 128 เซนนะครับ หนา 9 เซนราคาตัวละ 35,000 บาทนะครับผม ตัวนี้หนา 9 เซนนะครับ กว้าง 128 นะครับ 35,000 บาท ไม้แผ่นเดียวนะครับ สวยมากนี่ครับสวยมากนะครับ ไม้แผ่นเดียวนะหนาใหญ่แบบนี้เลยนี่ครับหนาปึกเลยนะครับนี่ครับ128 เซนและอีกตัวหนึ่งนะครับ 149 เซนนะครับ หนา 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้ไม้แผ่นเดียว หนา 4 นิ้วราคาจะอยู่ที่ 58,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ครับโอ้โห นี่ครับ ตัวนี้นะครับหนามากนะครับ หนา 4 นิ้วเลยราคาจะอยู่ที่ 58,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ ไม้มะค่าทั้งคู่เลย